รอดแบบสบายๆนะครับสำหรับนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารในการอภิปรายไม่ไว้วางใจถือว่าเป็นการซักฟอกครั้งแรกในชีวิตทางการเมืองของนายกอุ๊งอิ๊งเลยนะครับได้คะแนนเสียงที่ไว้วางใจอย่างท่วมท้น319เสียงไม่ไว้วางใจ162เสียงงดออกเสียง7เสียงแต่ปรากฏว่าก็มีคนจับตานะครับเพราะว่ามีสสฝ่ายค้าน7คนที่โหวตสวนมติของพรรคไปสนับสนุนนายกอุ๊งอิ๊งถือว่าเป็น7งูเห่าครับ7คนนี้ก็คือนางสาวกาญจนาจังหวะสสพรรคพลังประชารัฐนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสพรรคไทยก้าวหน้าส่วนอีก5เสียงมาจากพรรคไทยสร้างไทยก็คือนางสุภาพรสลับศรีนายหรั่งธุรพลนายอดิศักดิ์แก้วมงคุณทรัพย์และนางรำพูนตันติวณิชชานนท์รวมถึงคนสุดท้ายคือนายถากรตันทสิทธิ์ครับ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก